สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการดูแลรักษาผิวหน้านะคะในชีวิตประจำวันของจ๋าช่วงก่อนนอนนะคะหรือว่าช่วงกลางคืนนั่นเองค่ะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะแล้วก็หน้าเปียกหมาดแบบนี้นะคะเปียกหมาดก็คือหน้าไม่เปียกมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวรูขุมขนก็มันจะปิดนะคะ พอเราหน้าเราเปียกหมาดแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มที่2คู่หูนี้ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะสำหรับคนที่กังวลนะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ anti aging ค่ะนะคะก็จะลงนี่เลยนะคะตัวที่เป็นในส่วนของเซรั่มก่อนเนื้อเขาจะ เหลวๆแบบนี้นะคะแต่ว่ามีความเข้มข้นสูงมากนะคะใช้ 1-2 ปั๊มนะคะแล้วก็ทาในขณะที่ผิวของเราเนี่ยยังเปียกหมาดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ตามด้วยโลชั่นได้เลยนะคะ นี่จะเป็นของโลชั่นเนื้อก็จะเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะคะ 1-2 ปั๊มค่ะนะคะทาเข้าไปนะคะ ให้ทั่วหน้า สามารถใช้รอบดวงตาได้เลยนะคะไม่มีผลอะไรค่ะแล้วก็ที่ตรงคอนิดหนึ่งนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะเซตนี้นะคะจะเป็นเซตเกี่ยวกับ สิวแล้วก็ผิวอักเสบโดยเฉพาะนะคะ เราก็จะ เป็นครีมนะคะเป็นโลชั่นสีออกแนวเนื้อกาแฟนะคะทาให้ทั่วหน้าเลย แบบนี้นะคะ ไม่ต้องรอให้แห้งนะคะตามด้วยในส่วนของ นี่ค่ะจะเป็นของ brightening นะคะ ตัวนี้จะเป็นมีส่วนผสมของหอมแดงนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยจะไม่ได้ใส่ในส่วนของน้ำหอมสังเคราะห์เลยนะคะจะเป็นกลิ่นของผลิตภัณฑ์โดยตรงซึ่ง Essential Oil ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเกรดบำบัดหรือว่า Therapeutic Grade หลังจากนั้นค่ะเราจะค่อยๆนวดขึ้นนะคะ นวดขึ้นนวดจนแบบ ผิวหน้าของเราเนี่ยครีมเนี่ยซึม เข้าสู่ผิวหน้านะคะนวดขึ้นเพื่อการยกกระชับค่ะตัวของ เซตโลชั่นเซรั่มที่เป็น Aqua นะคะจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ย สามารถที่จะลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้นาน ประมาณ 6 ชั่วโมงการใช้เช้าเย็นนะคะก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยลดริ้วรอยแล้วก็ตึงกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะหลังจากที่ผิวหน้าของเรานะคะ ผิวครีมเริ่มซึมเข้าสู่ผิวหน้านะคะให้เราทานะคะแป้งกาดิเนียนะคะจะเป็นกาดิเนีย Good Night Powder ตัวนี้นะคะจะเป็นแป้งจากแป้งข้าวค่ะสีฟ้าแบบนี้นะคะจะเป็น จากดอกพุดซ้อนช่วยลดการอักเสบที่ผิวหน้า ตัวนี้จะไม่ได้ดูดครีมที่เราทาเอาไว้นะคะ แต่จะทำให้ไปช่วยบำรุงนะคะ เพราะว่าพอทาไปปุ๊บสารบำรุงนะคะ ก็จะ กระจายตัวนะคะ เข้าสู่ที่ผิวหน้าของเราแล้วหน้าของเราเนี่ยก็จะไม่เขาเรียกว่า ไม่มันคือบางคนนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้แป้งกลางคืน แต่บางท่านนะคะที่ผิวหน้าแพ้ง่ายมากนะคะ จะแนะนำว่าให้ทาแป้งตัวนี้ด้วย เพราะว่าเราไม่ทราบว่าในส่วนของหมอนของเราเนี่ยจะมีในส่วนของฝุ่นสิ่งสกปรกแม่แค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดผิวหน้าของเราเนี่ยเขาไม่มันนะคะ ก็จะทำให้สิ่งสกปรกไม่ได้ติดที่ผิวหน้าของเรา แล้วก็จะเป็นการลดอาการผดผื่นคัน แล้วก็สิวผดได้ด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ จะฟังคลิปแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวแนะนำว่าถัดจากนี้ให้ทุกคนเปิดฟังได้เลย อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่จะแบบอธิบายแบบอย่างคร่าวๆให้ทุกคนที่ฟังเนี่ยเข้าใจแบบง่ายๆว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างก่อนที่จะเข้านอนในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบละเอียดเลย ถัดจากนี้ค่ะ สามารถดูหลังจากนี้ได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนในระหว่างที่รอหน้าแห้งนะคะ หรือว่าผิวหน้าให้ครีมมันซึมเข้าสู่ผิวหน้าสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายลงลึกกันบ้างนะคะ ก็สามารถเปิดฟังกันสบายๆได้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของตอนนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ว่า VOWDA เนี่ยก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะ มากมายเลยให้เลือกตามสภาพผิวนะคะของแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะจ๋าก็คัดเอาตัวที่จ๋าเนี่ยใช้เป็นประจำนะคะ เป็นประจำก็คือในที่นี้คือใช้ทุกๆวันเลยที่ขาดไม่ได้ ตัวอื่นเนี่ยเราใช้นะคะ ก็บางทีเราใช้เป็นตัว option ที่เราเสริมเข้าไปนะคะ ให้ผิวเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แต่จ๋าจะมาอธิบายว่าตัวหลักๆที่จะใช้ในชีวิตประจำวันตรงเนี้ยก็จะประกอบไปด้วย VOWDA Aqua Serum นะคะ ซึ่ง Aqua Serum ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเซรั่มเข้มข้นเลยนะคะ ที่ตรงนี้เนี่ยจะใช้สารสกัดนะคะ มาจากงานวิจัยของเรานะคะ ที่เราทำร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ หรือว่า NIA นั่นเองนะคะ แต่ปกติเนี่ยคำว่านวัตกรรมในที่นี้จะกำลังจะบอกว่า ในส่วนของ Chlorogenic Acid นะคะ ไม่ใช่สารใหม่เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของตรงเนี้ยเรานำเอาสารที่มีอยู่เดิมคือในเมล็ดกาแฟนะคะทุกคน มันมีสารที่สำคัญมากมาย หลายตัวมากๆ อย่าง Phenolic Compound เนี่ยก็มีมากมายหลายตัว ทีนี้มันอยู่ที่ว่านักวิจัยแต่ละคนเนี่ยนะคะ จะเลือกหยิบสารตัวไหนนะคะ ที่เขาสนใจแล้วนำมาวิจัยอย่างลงลึกนะคะ แล้วก็นำไปทดลองใส่ในผลิตภัณฑ์ ซึ่งในผลิตภัณฑ์นั้นอาจจะยังไม่มีใครได้ทดลอง แต่เรารู้แล้วล่ะว่ามันมีสารตัวนี้ แต่เราไม่รู้ว่ามันทำปฏิกิริยากับผิวยังไง หรือว่าให้ผลดีกับผิวยังไง ตัวนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในงานวิจัย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากงานวิจัยที่มาจากในส่วนของที่เรา ลองกับตัว base ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการมันเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับนวัตกรรมของ process หรือว่ากระบวนการผลิตว่าผลิตยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดแล้วก็สามารถกักเก็บคุณค่าเนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ประหยัดเวลาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยส่งเสริมสังคมอย่างเกษตรกรเนี่ยได้มากที่สุดนั่นเองนะคะตรงนี้เราก็เป็นงานที่เราทำร่วมกับ NIA หรือว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินั่นเองนะคะ ตรงนี้ค่ะทีนี้เราย้อนกลับมานะคะตัว chlorogenic acid นะคะทุกคนตัวนี้มันดียังไง อย่างที่บอก phenolic compound มันมีมากมายหลายตัวที่จะเลือกตัวนี้เพราะว่าจะสนใจเพราะว่าจะมองว่าตัวนี้ค่ะมันมีสารอนุมูลอิสระเนี่ยที่สูงมากแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว chlorogenic acid ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่ากาแฟค่ะมันจะมีขมเปรี้ยวขมฝาดขมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตัวนี้แหละค่ะจะเป็นหนึ่งในตัวที่กำหนดรสชาติความขมของกาแฟนั่นเองนะคะแต่เราจะไม่ได้พูดถึงตรงนี้เพราะว่านั่นเป็นเรื่องของ การดื่มละไม่เกี่ยวกับทางของเรา ทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยพอเราลองมาทำการทดลองแล้วเนี่ยมันก็ให้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นจริงๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือมันสามารถช่วย ยับยั้งกลไกนะคะในส่วนของการหดเกร็งของกล้ามเนื้อที่มาจากการแสดงอารมณ์อย่างการยิ้ม อย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบแรงเท่ายาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเครื่องสำอางก็คือเครื่องสำอางไม่ได้ลงลึกในแบบกระแสเลือดหรือว่าชั้นแบบกล้ามเนื้อมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นมันก็ ช่วยได้ ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย พอมันช่วยเรื่องการ ลดการหดตัวของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยผิวหน้าของเรามันก็จะกระชับมากยิ่งขึ้นแต่ตรงนี้มันอยู่ได้ชั่วคราวประมาณ 5-6 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ หน้าของเราเนี่ยมันดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะคะเพราะว่าเราลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อที่เราจะต้องแบบแสดงอารมณ์มากกว่าคนปกติอันนี้ก็คือเป็นกลไกการทำงานที่จะวางไว้ทีนี้ในส่วนของอีกอย่างหนึ่งค่ะหลายคนถามว่า chlorogenic acid เป็นกรดหรือเปล่าชื่อมันนะคะก็คือ <coughs> acid ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย chlorogenic acid มันไม่ได้เป็นกรดที่มันกัดหน้าได้นะคะต้องทำความเข้าใจก่อน อย่าง ในกาแฟใช่ไหมคะ ทุกคนจะเห็นว่ากาแฟบางอย่างเนี่ยมันมีความเปรี้ยวใช่ไหมคะเพราะว่า รสชาติของกาแฟเนี่ยมันจะแบ่งเป็นกรด อินทรีย์นะคะอย่างพวกอะเซติกซิตริกนะคะหรือว่าพวกมาลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ความเป็นกรดมันจะสูงแล้วมันเป็นตัวที่กำหนดรสชาติความเปรี้ยวความฝาดของกาแฟแต่ว่าในส่วนของ chlorogenic acid อะค่ะความเป็นกรดมันไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นตัวนี้มันจะเป็นตัวกำหนดความขมซะมากกว่าแล้วก็ จะเขาเรียกว่ามันจะเปลี่ยนไปมันจะ เปลี่ยนไปตามการคั่ว นะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงจะชื่อว่า chlorogenic acid แต่มันไม่ได้เป็นกรดที่ช่วยในการกัดผิวหน้า หรือว่า เป็นเหมือนพวก AHA แต่อย่างใดตรงนี้ต้อง อยากอธิบายให้ฟังแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่ามันจะระคายเคืองผิวหน้าไหม กัดผิวหน้าเหมือน AHA หรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่ามันไม่กัดผิวหน้านั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ <coughs> พอเราในส่วนของตัวนี้คือ หลักใหญ่ๆของ Aqua Serum ตัวนี้นะคะ เราก็เอาสารตัวนี้เข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ผสมในส่วนของ phenolic ตัวอื่นนะคะแล้วก็สารบำรุง เพิ่มเติมเพื่อเสริมประสิทธิภาพของมันตัวนี้ก็เลยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของ Aqua Lotion ในส่วนของเซรั่มใช่ไหมคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบน้ำเหลวๆ แต่ว่าถ้าเป็นโลชั่นเนี่ย เขาจะมีความข้นขึ้นมานิดนึง แล้วก็การกักเก็บความชุ่มชื้นก็จะมากขึ้นตามลำดับ แนะนำว่าให้ใช้คู่กันหรือจะใช้แยกก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการหรือว่าความสะดวกสบายได้เลย ตัวโลชั่นตัวนี้นะคะ ถามว่าทำไม <coughs> เราไม่ทำ 2 in 1 เลย ต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวสารนะคะ เวลาเราผสมในสัดส่วน 100% นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปใส่สารบำรุงเยอะๆเยอะๆเยอะๆอย่าลืมว่าสารบางตัวบางทีมันกินพื้นที่การใส่ไป 10-15% อย่าสมมุติให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอะใส่เยอะ มันจะไม่ได้ มันก็ต้องแชร์กันนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ให้มันแชร์ เพราะว่าพอมันแชร์เนี่ย dosage หรือว่าปริมาณการใช้ของมัน มันก็จะไม่ได้ตามผลงานวิจัย เพราะว่าเราใส่เยอะเกินไป เราใส่อัดลงไปในขวดเดียวอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะมองว่าเราควรจะใส่ให้มันถึงตามปริมาณที่มัน วิจัยออกมาแล้วว่ามันเห็นผลนะคะ ดังนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แบบขวดเดียวเยอะ มันอาจจะดูว้าวก็จริงนะคะ แบบ all in one แต่ว่าประสิทธิภาพการใช้มันสู้แบบใส่ให้เต็มโดสแล้วก็ใส่เข้มข้นนะคะ ไม่ได้ ดังนั้นจ๋าก็ใส่แยกกัน ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง กำไรการค้าแต่อย่างใด เพราะตัวนี้จ๋าก็ใช้เองด้วยนะคะแต่นี้ก็จะเป็นเซต โลชั่น aqua กับเซรั่ม ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย รู้สึกว่าผิวหน้ามันยังชุ่มชื้นไม่พอจะแนะนำว่าให้ใช้ เซรั่ม in oil จริงๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่ากลางคืนบางคืนนะคะจ๋าก็จะใช้วันเว้นวันหรือบางทีมันถ้าเกิดหน้าจะแห้งมากจ๋าก็ใช้ตลอดเหมือนกัน ก็คือเซรั่ม in oil หยดเข้าไปแล้วก็ถูให้มัน ร้อนหรืออุ่นนะคะ แล้วก็นวดขึ้น ช่วยได้นะคะ มาต่อกันค่ะที่ 2 ตัวนี้ นะคะ นี่เลยคู่หูตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ลูกสาวจ๋าก็ใช้ค่ะ เพราะลูกสาวจ๋าอายุประมาณ 12 จะ 13 แล้ว วัยรุ่นนะคะ สิวเริ่มมาแล้วค่ะ แต่จริงๆก่อนที่จะให้ลูกใช้ตัวนี้จ๋าทำใช้เองก่อน เพราะว่า มันก็ใช้ส่วนผสมจากกาแฟเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็เราก็ทำให้มัน มุ่งเน้นไปที่เรื่องการลดการอักเสบมากขึ้น เพราะว่าอย่าง2ตัวนี้ค่ะ เรามุ่งเน้นไปที่ anti aging แต่ถามว่าเป็นสิวถ้าไม่ได้เป็นสิวอักเสบเห่อๆเลยอะนะคะ ใช้ได้นะคะ พวกแบบ สิวที่เป็นแบบสิวผดสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ แต่ถ้าเป็นสิวแบบสิวอักเสบสิวหนองเหมือนสิววัยรุ่นที่มันเห่ออาจจะแนะนำเป็น2ตัวนี้ นะคะ แต่จ๋าก็ใช้4ตัวเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ออกฤทธิ์แบบ ครอบคลุมจักรวาลนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวนี้ค่ะ มันเพิ่มในส่วนของเชอร์รี่กาแฟหมักเข้าไป แต่มันจะไม่ค่อยได้ช่วยเรื่องของ anti aging เท่าไหร่ มันจะเน้นพวกเรื่องการอักเสบหลักๆเลยนะคะ คือสิวนะคะ แล้วก็สิว แต่จะต้องบอกก่อนว่าสิวที่มาจากฮอร์โมนนะคะ มันจะแบบ มันแก้ไม่ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของภายใน ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นเรื่องของภายในอะค่ะ เราต้องแก้โดยการ กินอาหารให้แบบ ตามหลักโภชนาการนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ แต่ถ้ามันยังไม่หายมันก็คือเรื่องฮอร์โมนล้วนๆ ซึ่งตรงเนี้ย การใช้ครีมที่เหมาะกับเรา มันก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยทุเลาลง นะคะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นสิวที่เกิดจากแบบ การล้างหน้าไม่สะอาดตรงนี้เราแก้โดยการที่เราล้างหน้าให้สะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ครีมตัวนี้มันไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไร แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสิวที่มันเกิดจากฮอร์โมนนะคะ มันก็ควรจะต้องพบแพทย์นะคะ แล้วก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยควบคู่ไปด้วยได้นะคะ มันเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันได้ ตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับ พวกยาสิวได้เลยนะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกสีของเขาก็จะเป็นสีแบบเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นสีที่มาจากแบบ เชอร์รี่กาแฟหมักนะคะ กลิ่นก็จะ ฉุนนิดนึงนะคะ แต่ว่ามัน จะไม่ได้ใส่น้ำหอมมาค่ะ กลิ่นที่ทุกคนได้กลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นในส่วนของ essential oil ตรงนี้เราใช้ลาเวนเดอร์ที่ช่วยลดการอักเสบได้ ที่จะต้องบอกก่อนว่าบางคนกังวลว่า essential oil จะแพ้ไหม essential oil นะคะ ทุกคนมันมีหลายเกรด เกรดแบบธรรมดา นะคะ แล้วก็เกรด cosmetic ทั่วไป แล้วก็เกรดบำบัด ของเราเนี่ยเลือกใช้เกรดบำบัด ก็คือนอกจากช่วยในเรื่องของการบำบัดอารมณ์ด้วยอะค่ะ มันช่วยในเรื่องของผิวได้ด้วย แต่เราต้องเลือกใช้ว่าเราจะใช้แบบไหน อย่างเช่น ถ้าเราบางคนเนี่ยถ้าเกี่ยวกับสิวอะจะเป็น Tea Tree ใช่ไหมคะ แล้วก็ ลาเวนเดอร์ แต่จ๋าชอบใช้ลาเวนเดอร์มากกว่าเพราะว่ามันตอบโจทย์ได้กับผิวเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ได้ใส่ในปริมาณสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าในส่วนของตรงเนี้ย ไม่ต้องกังวลว่าของเราใช้น้ำหอมนะคะเราใช้ essential oil ที่เป็น therapeutic grade หรือว่าเกรดบำบัดนั่นเองนะคะมันไม่ใช่เกรดที่แบบเป็นน้ำหอมแบบแค่ดมแล้วหอมไม่ใช่เพราะว่าเราคาดหวังผลการบำบัดเรื่องสภาพผิวจาก essential oil ด้วยไม่ได้คำนึงถึงแค่ความหอมอย่างเดียวตัวนี้ที่มันต้องใส่เพราะอย่างที่บอกจะไม่ได้คำนึงถึงความหอมจะคำนึงในส่วนของคุณสมบัติเรื่องการแบบลดการอักเสบของเขานั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะเราก็จะใส่ในส่วนของ หอมแดงด้วยนะคะ ขอโทษค่ะถ้าเป็นว่าตัว Face Lotion เราจะใส่ดาวเรือง ปกติเนี่ยสารสกัดที่จะเลือกใช้นะคะทุกคนจะไม่ค่อยใช้สารสกัดจากต่างประเทศนะคะหรืออยากจะทำงานวิจัยอะค่ะจะใช้สารสกัดที่มันหาได้ง่ายใกล้มือจะอาจจะไม่ได้ใช้ของแปลกๆเลยสังเกตไหมคะจะใช้สิ่งที่มันแบบใกล้มือเพราะจะมองว่ามันคือระยะยาวนะคะถ้าเราไปใช้อะไรที่มันแปลกๆแล้วมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะตอบ มันจะสามารถเพียงพอต่อการผลิตของเราได้ในจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นจะมองว่าถ้าเราใช้สิ่งที่มันอยู่ใกล้มือยิ่งในท้องถิ่นของเราอะค่ะมันก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรด้วยแล้วก็นอกจากนี้ค่ะคือ มันมีโอกาสที่จะยั่งยืนกว่าในเรื่องของวอลลุ่มที่เราจะสามารถสั่งเข้ามาได้แล้วยิ่งใช้ของในประเทศมันก็อย่างที่บอกก็เป็นการ ทำให้ประเทศเราทุกคนเกษตรกรเขาก็มีงานทำคือมันเป็นการหมุนเวียนภายในอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะมองว่าพืชพันธุ์ของประเทศไทยเราอะค่ะมันสารสกัดมันค่อนข้างจะว้าวอยู่เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยจะก็เลยใช้ของใกล้ตัวดังนั้นจะก็เลยใช้ดาวเรืองใน ตัวของEco Face Lotion นะคะทีนี้เนี่ยมาถึง Eco Brightening Cream ซึ่ง Eco Brightening Cream ตัวนี้นะคะมันก็จะที่จะต้องใช้เพราะว่าตัวนี้มันช่วยลดการอักเสบลดสิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ก็คือทำให้ลดจุดด่างดำที่มาจากสิวนะคะแต่ฝ้าค่ะต้องใช้ระยะยาวเราก็กดย้ำๆแต่มันก็จะไม่แรงเท่ากับพวกยาทาฝ้าโดยตรงแต่ที่จะใช้อยู่อะค่ะมันก็ จุดด่างดำมันก็ลดลงค่อนข้างเร็ว พระเอกของตัวนี้คือหอมแดงทุกคนแต่ว่า กลิ่นนะคะ อย่างที่บอกจะเป็นคนไม่ได้ให้ความสำคัญกับกลิ่นหอมอะไรมากแล้วพอจากตัวจ๋าไม่ได้ชอบใช้น้ำหอมตัวจ๋าแพ้น้ำหอม พวกสังเคราะห์ด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยกลิ่นวัตถุดิบมันมายังไงอะค่ะมันก็เป็นกลิ่นนั้นเลยตัวนี้จะฉุนนิดนึงเพราะมันมาจากหอมแดงจะใส่หอมแดงตามแบบโดสที่วิจัยออกมาแล้วว่ามันเห็นผลในเรื่องของ ลดจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลักใหญ่ๆของเขาก็จะเป็น หอมแดง เปลือกมังคุด ชะเอมเทศนะคะแล้วก็ใบบัวบกนะส่วนผสมก็จะเลือกให้มันแบบ ลดจุดด่างดำแล้วก็ลดการอักเสบเสริมตัวนี้ไปด้วย นะคะ เพราะตัวนี้ลำพังแค่เชอร์รี่มันก็กินพื้นที่สัดส่วนไปแล้วอะค่ะนะคะ จ๋าก็เลยโยกใบบัวบกมาใส่ตรงนี้แทน เพราะว่าถ้าจ๋าใส่ตรงนี้มันไม่พออะค่ะนะคะ มันจะก็เลยโยกมาใส่อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำอีกตัวนึงขึ้นมาแล้วแบบทุกคนต้องซื้อคู่กันไม่จำเป็นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ข้อมูลผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นี่แป้งนะคะ อย่างที่จ๋าบอกนะคะว่าทุกคนถามจ๋าตลอดว่าจะใช้แป้งหรือเปล่านะคะจ๋าก็จะใช้แป้งเวลาที่แบบ ก่อนนอนตอนเช้าจ๋าก็ใช้เพราะว่าตอนเด็กๆอะค่ะ จะไม่ได้ถูกสอนมาให้ไม่ใช้แป้งนะหน้าจ๋าก็จะติดการใช้แป้ง อีกอย่างหนึ่งจ๋าเคยลองไม่ใช้แล้วอะค่ะหน้าจ๋าก็จะคันเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งสกปรกบนหมอนอะไรได้ถ้าเกิดคนผิวหน้าแพ้ง่ายอะค่ะก็จะเป็นผื่นผดคันๆจ๋านะเป็นหนึ่งในนั้นแต่คนที่ไม่ต้องใช้แป้งแล้วทาครีมแล้วมันแห้งซึมเข้าหน้าเลยเนี่ยจ๋าอิจฉามากเลยอยากเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็มีคนที่เหมือนเราเหมือนกันเราก็จะใช้แป้งซึ่งแป้งตัวนี้นะคะก็จะเป็นแป้งที่เราเป็นสีฟ้าค่ะนะคะเป็นใส่กาเดเนียซึ่งกาเดเนียเนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบที่ผิวหน้าได้เหมือนกัน พับตรงนี้จะก็เอาไว้แบบเป็นตัวปิด ในส่วนของ ตรงนี้นะคะพับตรงนี้ก็ ถ้าทุกคนแพ้ง่ายค่ะไม่ต้องใช้พับตรงนี้ก็ได้นะคะก็เราก็แกะออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เทใส่ฝ่ามือ แบบนี้แล้วก็เนี่ยจ๋าจะชอบใช้แบบนี้ค่ะนะคะเทใส่ฝ่ามือเลยนะคะ อย่างนี้แล้วเราก็ผัดหน้ามันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะทาแบบนี้ค่ะก่อนนอน เดี๋ยวก็จะทาแบบนี้ก่อนนอน ให้หน้าแค่ไม่มันซึ่งตัวนี้มันจะไม่ได้ไปดูดซับพวกครีมที่เราใช้นะคะแต่ว่าพอเราทาเข้าไปเนี่ยมันจะมีสารที่จะใส่เข้าไปอะค่ะที่พวกกาเดเนียมันละลายในน้ำแล้วก็บางส่วนละลายในน้ำมันก็จะเหมือนทาบำรุงด้วยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รูทีนนะคะก่อนนอนที่เป็นครีมที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะในส่วนของพวก hydration นะคะทุกคนสามารถใช้ได้ในขั้นตอนแรกเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากเสริมแต่ hydration อยากจะต้องชอบใช้ตอนนี้ค่ะก่อนทอจะกลับจากทำงานมาแล้วจะไปฟิตเนสจะชอบล้างหน้านะคะแล้วจ๋าก็ทา hydration แล้วก็ไปฟิตเนสทาแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาละค่ะถ้าเกิดท่านไหนมีคำถามนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยจ๋าก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้เพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับทุกท่านแต่ว่าตัวจ๋าเป็นคนพูดยาวถ้า ยังไงแนะนำว่าให้เปิดฟังก่อนนอนแล้วหลับไปเลยก็ได้นะคะมันก็จะทำให้รู้สึกเป็นการกล่อมไปด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ เราอยากอธิบายให้ละเอียดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปสั้นด้วยทุกคนจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นสำหรับวันนี้จ๋าต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะงั้นลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ